หลังจากที่เรากรอกเบอร์โทรเสร็จแล้วให้เรากดไปที่สีเขียวๆเป็นลูกศรตัวนี้นะครับ แล้วให้เรากดตกลง แล้วเราก็กดอนุญาต เสร็จแล้ว ถ้ามันขึ้นลักษณะนี้ให้เรากดว่าไม่ใช่บัญชีของฉัน ที่เรากดตัวนี้ก็คือเพราะว่าเราต้องการสร้างบัญชีใหม่ เราก็กดด้านล่าง แล้วเราก็กดสร้างใหม่ สร้างบัญชีใหม่ด้านล่าง หลังจากนั้นให้เราใส่ชื่อ ใส่ชื่อลงไป ชื่ออะไรก็ได้เป็นชื่อของเรา หลังจากนั้นถ้าเราใส่ชื่อเสร็จแล้ว เรากดตัวนี้ ลูกศร ตัวนี้เขาก็ให้เราใส่รหัสผ่าน ซึ่งรหัสผ่านตรงนี้ก็จะผสมไปด้วย มันจะมีตัวเลขแล้วก็ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ ต่อไปเราก็จะใส่ตัวเลขแล้วก็ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ อย่างน้อย 8 ตัวนะครับ ใส่ได้เลยครับ พอถึงขั้นตอนนี้นะครับ หลังจากที่เราตั้งรหัสผ่านเสร็จแล้ว ให้เรามากดที่บันทึก เสร็จแล้วให้เรากดเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติ หรือว่าอนุญาตให้ผู้อื่นเพิ่มเป็นเพื่อน แล้วแต่เราจะติ๊กนะครับ ตัวนี้เราสามารถมาตั้งภายหลังได้ ในส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าใครจะตั้งภายหลังเราก็ไม่ต้องติ๊ก เรามากดตรงนี้เลยนะครับ เป็นลูกศรตัวนี้ด้านล่าง ตัวนี้ก็ทำการยอมรับเลยนะครับ ตกลงไปเรื่อยๆ ตัวนี้เราก็อนุญาตนะครับ ใช้กดใช้แอปนะฮะ อันด้านบนสุด ตัวนี้เราก็ต้องรอกำลังซิงค์ข้อมูลบัญชี รอสักครู่นะครับ ตรงนี้ ขั้นตอนนี้ อาจจะใช้เวลานิดนึง หลังจากนั้นเราก็สามารถสมัครเสร็จเรียบร้อย ส่วนใครจะตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ตัวนี้เราก็สามารถไปตั้งได้เลย ส่วนขั้นตอนการสมัครก็จะมีอยู่เพียงแค่นี้ ถ้าท่านใดชอบเทคนิคดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ